วัดดอกบัว
ตอนนี้พี่น้องคนร่วมทางอยู่ที่วัดดอกบัวนะครับ
ตั้งอยู่เลขที่ สี่ บ้านสีคู
กำลังลงองค์พระ
หมู่ที่สี่ตำบลโคกคามอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดคณะสงฆ์นิกาย
ประวัติวัดดอกบัวนะครับต้องต้อง
ที่ดินวัดนี่ สิบเอ็ดไร่แต่ปัจจุบันก็อยู่ราวๆสิบสามไร่
นมัสการครับ เออ รบขอขอทราบชื่อหลวงพ่อครับ
เดี๋ยวไล่ไปทีละแถบ
<laughs> อ่า
ไม่เป็นไรไปไปทีละแถบ
วัดดอกบัวประวัติวัดดอกบัวคร่าวๆ
อ่าวัดดอกบัวก่อนนะนะมีเนื้อที่สิบเอ็ดไร่แต่ปัจจุบันน่าจะอยู่ราวๆสิบสามไร่ประมาณนะซื้อเพิ่มขึ้น นะทีนี้ สร้างเนี่ย วัดดอกบัวเนี่ยตั้งเมื่อพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ้
ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดคือสมัยก่อนยังไม่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เป็นวัดโบราณเพราะฉะนั้นก็จะมาตั้งกันใหม่เนี่ยพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
อืม
เขตวิสงครามสีมาเนี่ยกว้างยี่สิบเมตรยาวยี่สิบห้าเมตร นะการบริหารและการปกครองมีเจ้าวาดเนี่ย เท่าที่ทราบนามอยู่รูปที่หนึ่งเนี่ยคือพระหอมหรือว่าหลวงพ่อหอมพศสองพันสี่ร้อยแปด
อืม
ถึงสองพันสี่ร้อยยี่สิบรูปที่สองพระเพชรพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบถึงสองพันสี่ร้อยสามสิบห้ารูปที่สามพระเจพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้าถึงพศสองพันห้าร้อย รูปที่สี่พระสร้อยหรือว่าหลวงพ่อสร้อยธรรมรโสพศสองพันห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อยสิบหก รูปที่ห้าพระวงศ์อัตตสาโลนะรูปนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสร้อยพศสองพันห้าร้อยสิบหกถึงสองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม
รูปที่หกพระร่วมสิทธิ์โชติปัญโยพศสองพันห้าร้อยสามสิบถึงสองพันห้าร้อยสามสิบแปดรูปที่เจ็ดหลวงพ่อสร้อยกลับมา ดูแลวัดอีกครั้งหนึ่งนะพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รูปที่แปดพระแสวงปัญญาทโลพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะและ รูปที่ห้า ต่อมาก็คือพระมหาคงศักดิ์อัคคธัมโม นะเปรียญธรรมห้าประโยคนะเป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบัน
อ๋อ
นะก็คือ
คือหลวงพ่อเอง
ครับผมอ่ามันก็จะจบพอดี
ยัง หลวงพ่อยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ
ก็สี่สิบกว่าแล้วครับสี่สิบกว่าแล้วผมมาก็คือว่า ในยุคที่ วัดเนี่ย นิ่งๆก็คือสิ้นบุญหลวงพ่อสร้อยไปเนี่ยวัดคือนิ่งๆคือวัดเนี่ยเมื่อก่อนรุ่งเรืองสมัยหลวงพ่อสร้อยอยู่ถือว่ารุ่งเรืองมาก นะพอสิ้นหลวงพ่อสร้อยเนี่ยวัดนิ่งๆไปเจ้าวาด ก็คือ พระ พระแสวงเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ท่านมาเฝ้าวัดให้เฉยๆนะท่านไม่ได้ทำอะไรอยู่สิบกว่าปี
อืม
ก็ทำให้วัดเนี่ยเกือบจะล้างเหมือนกันก็คือว่า ผู้คนก็น้อยน้อยลงน้อยลงอะไรต่างๆ ก็ลาออกไป เมื่อลาออกไปจึงส่งอาตมามา เป็นเจ้าวาดรักษาการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าปลายปี รักษาอยู่สามเดือนก็แต่งตั้งเป็นเจ้าวาด ก็เริ่มกลับมาบูรณะใหม่อีกครั้งหนึ่งในการทำความสะอาดบริเวณวัด ตัดต้นไม้อะไรต่างๆออกนะทำความสะอาดพื้นอะไรเนี้ยแล้วก็สร้าง ห้องน้ำใหม่สร้าง วิหารใหม่นะยกพระพระพุทธชินราชที่หลวงพ่อสร้อยเคยสร้างไว้เนี่ยเข้าไปในวิหาร
อืม
แล้วก็มาบูรณะโบสถ์เปลี่ยนไฟในโบสถ์ทั้งหมด
โบสถ์นี้ก็
ตั้ง
นานแล้วใช่ไหมครับ
โบสถ์เนี่ยวางศิลาฤกษ์สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะสองพันห้าร้อยสิบเก้าแล้วก็เริ่มสร้างเรื่อยมานะแล้วก็ไปขนหินศิลาแลงมาจากกำแพงเพชรนะมีหลักฐานบันทึก
อืม
การซื้อหินศิลาแลงมาจากกำแพงเพชร โดยนำโดยหลวงพ่อ สร้อยนะที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะท่านมาบูรณะมาสร้างให้ใหม่เลยหลังเนี้ย แล้วก็ท่านก็จะไปนำเงินญาติโยมมาจากกรุงเทพ เป็นเฒ่าแก่ร้านต่างๆนะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหามาเนี่ยท่านได้มาทีละหมื่นสองหมื่นเนี่ยท่านก็มาทำมาจ่ายค่าแรงช่าง เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยสมัยนั้นหาเงินยากจะสร้างโบสถ์หลายๆล้านเนี่ยสร้างไม่ได้ นะก็นี้ก็เป็นเป็นผลงานของหลวงพ่อสร้อยที่ท่านทิ้งไว้ก็คือโบสถ์ศิลาแลงหลังเนี้ยที่ที่ถ่ายอยู่นี่นะ ก็ถือว่าเป็น
แต่สวยดูแล้วสวยครับ
อ่าเพราะเป็นโบสถ์จตุรมุข อ่าเป็นโบสถ์จตุรมุขแล้วก่อด้วยศิลาแลง พื้นทำจากไม้ตอมะค่าโมง
อืม
อ่าเหลือจากทำหน้าต่างโบสถ์อ่าเหลือไม้ตามจากจากหน้าต่างโบสถ์ก็เอามาทำเป็นพื้น นะขัดมันอย่างดีแล้วก็ นำพระพุทธชินราชหรือว่าพระพุทธชินศรีวชิระมหามงคลมุนีศรีสังวาลหลวงพ่อองค์ดำเนี่ย มาเป็นพระประธาน นะเราจะเห็นศิลปะซึ่งศิลปะของพระองค์นี้จะเป็นศิลปะ ของกรมศิลป์ออกแบบ โดยถอดเท่าองค์จริงก็คือพิษณุโลกมา หน้าตักกว้างเก้าสิบนิ้ว สูงประมาณห้าเมตรนะ แล้วก็จะมีพระประธานองค์เก่าก็คือหลวงพ่อ แสงทองนะหลวงพ่อแสงทอง น่าจะสร้างพร้อมกับโบสถ์หลังแรก นะโบสถ์หลังแรกนั้นสร้างสอง สองสามแปดสี่นะหลวงพ่อหอมสร้างรุ่นแรกๆอ่าไม่ไม่โบสถ์ตอนนี้รื้อทิ้งไปแล้ว
ที่อยู่ที่วิหาร ไม่หมายถึงว่าหลวงพ่อ
องค์นี้ครับองค์ข้างหน้านี่ไงที่เราทำบูรณะเนี่ยแหละครับ
ที่เรากำลังลงเอาละฮะอ๋อ
องค์ที่บูรณะเนี่ยเป็นหลวงพ่อแสงทองหรือว่าหลวงพ่อพระแสง อ่าเป็นศิลปะ เอ่อเก่าอยู่อาจจะคล้ายๆเวียงจันทร์นะเขาเรียกว่าศิลปะล้านช้างนะตามที่ กรมศิลป์ได้อธิบายไว้ว่าเป็นศิลปะล้านช้าง คือมีลักษณะรูปร่างคล้ายๆของ พระจากเวียงจันทร์นะ
อืม
นะโดยดูจากพระกันก็คือหู แล้วก็ดูจาก พระเกศคือมวยผมพระ
ยอดพระเกศข้างบน
มาลานะยอดมาลายอดยอดมวยผมจะมีลักษณะผิดแปลกไปจากพระอู่ทอง
อืม
ดูพระเกศจะมีดูจะเป็นเม็ดพระศกจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆขึ้น
เรา เราเราไปดูเลยได้ไหมครับหลวงพ่อพา
อ่า
นิมนต์ <laughs>
อ่าก็มีจุด
นิมนต์ <laughs> อ่า
จุดจุดที่สังเกตนะก็เช่นพระเกศที่เห็นมวยผม เนี่ยก็จะเป็นเล็กๆๆๆๆๆแล้วก็อุณโลม
อ๋อจะแหลมแหลมด้วยแหลมแหลมเล็กๆด้วยอ่า
อ่าใช่แล้วก็อุณโลมก็จะคล้ายๆคล้ายๆจะแตกต่างจากสุโขทัยสุโขทัยก็จะเป็นเปลวเพลิงขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็น ชั้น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 อุณโลมอันนี้ก็จะเป็นบ่งบอกถึงศิลปะล้านช้าง
อืม พระกันที่
แล้วโรยพระ
พระกันที่ยาว
พระกันก็จะตวัด นิดหนึ่งนะตวัดนิดหนึ่งไปทางด้านหลังคล้ายๆ
อืม
ชฎาใส่สวมชฎา
อืม
ซึ่งจะ วัดทางเวียงจันทร์จะนิยม นะแล้วก็
อืม
สัดส่วนองค์นี้จะพอเหมาะพอดีมากจะมีศิลปะที่งดงาม ที่จะต่างออกไปก็เป็นพระนาภีหรือว่าท้อง
อ๋อ
เพราะว่าจะมีลักษณะเหมือนใส่เหล็กเป็นตุ่มๆเหล็กเหมือน
โอ้
ชุดทหารโบราณนะสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก
อืม
ในช่างหรือว่าผู้ที่สร้างอาจจะเป็นทหารมา สร้างให้
อืม
อาจะมาสร้างให้ในสมัยนั้นเพราะว่า ลักษณะนี้ไม่มีในในพุทธประวัติ ของเรา เพราะถ้าเป็นสังคติเขี้ยวตะขาบเราก็จะรู้ว่าเป็นของสุโขทัย
อืมครับ
อ่าก็จะสังเกตตรงตรงสังคติอันนี้สังคติก็จะตัดตรงแล้วก็มีปิดสังคติ ซึ่งตรงนี้เป็นลักษณะพิเศษนะไม่เหมือนที่อื่น
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม นั่นคือความ ความแตกต่างแล้วก็ไม่มีฐานบัว อ่าสังเกตถ้าเราเห็นฐานบัวก็จะรู้แล้วว่าเป็นศิลปะสุโขทัยถ้าเป็นอยุธยาเขาก็จะมีศิลปะ
อ๋อ
พระเนตรอีกอย่างหนึ่งอันนี้จะงดงามอ่อนช้อยมากจริงๆแล้วถือว่า เป็นพระดินพระปูนปั้นที่สวยงามองค์หนึ่งที่หาได้ยากไม่มีฐานบัวก็คือ
อืม นี่คืออย่างนี้ครับฐานบัว
อ่าใช่ครับไม่มีฐานบัวอ่าเราจะไม่มีฐานบัวคือพระที่สร้างสมัยโบราณนั้นจะไม่มีฐานบัวคือก่อนสุโขทัยนะบ่งบอกว่าพระองค์นี้จะสร้างก่อน นะสร้างก่อนเพราะว่าพระรุ่นหลังก็จะเป็นมีฐานบัว บัวขี้เหล็กบัวอะไรต่างๆนะอันนี้ก็จะไม่มีสมา
อืม
เป็นปางเราเรียกกันว่าปางสลุงมารนะปางสลุงมาร นะหรือปางปางชนะมารนะคล้ายๆปางชนะมาร ครับอันนี้ก็จะ
ซึ่ง
ซึ่งประดิษฐานอยู่ในโบสถ์หลังเก่านะซึ่งเป็นโบสถ์โบราณ
ตั้งตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับคู่กับโบสถ์คู่กับโบสถ์อยู่นะตั้งอยู่ในโบสถ์ตั้งพร้อมกันกับโบสถ์
ใช่ไหมครับ
นะโบสถ์เก่าแก่มากแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมพังหลวงพ่อสร้อยท่าน เดินทางมาก็เลย มาสร้างโบสถ์หลังนี้แล้วก็ยกเข้ามาโดยใช้ คนแต่งชุดขาวทั้งหมดถือศีลแปด อัญเชิญเข้ามาไว้ในประดิษฐานไว้ในโบสถ์ กลายเป็นพระประธานสององค์นะก็มีจะมีองค์ด้านหลังซึ่งเป็นองค์ใหญ่อย่างที่เห็น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็นั้นนั้นเนื้อเนื้อสำริดทั้งองค์หล่อทั้งองค์เลย นะใช้เนื้อสำริดหล่อซึ่งเป็นการหล่อที่ยากมาก
อืม
นะศิลปะก็คือช่างจากกรมศิลป์มาทำออกแบบให้
อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของของพระประธานทั้ง สององค์ ครับผม
ก็ได้รับความรู้กับเกี่ยวกับเรื่องวัดดอกบัววัดดอกบัวนี่คือชื่อคือที่นี่ดอกบัวเยอะ
จริงๆชื่อเดิมเลยเนี่ยวัดสะบัว
อ๋อวัดสระบัว
สะบัวเนี่ยที่เทว่าชื่อเนี้ยคือมีโยมบอกว่าที่ดินโยมของดั้งเดิมนั้นติดกับวัดสะบัว
อืม
แต่ว่าไม่ทราบว่าใครเป็นคนเปลี่ยนชื่อ ได้หลวงพ่อสร้อยไปค้นประวัติมาเนี่ยก็คือท่านมีลูกศิษย์อยู่ใน ทะเบียน ทะเบียนวัดอยู่ ของ ของข้าราชการเขาแล้วก็ไปค้นประวัติมาก็ได้มาแต่ชื่อเดิมเนี่ยก็ไม่มีใครทราบที่ว่าชื่อวัดสระบัวเพราะว่าหน้าวัดเนี่ยจะมีสระบัวอยู่สระหนึ่งเป็นสระเก่าแก่น่าจะสมัยรัชกาลที่สาม
ซึ่งตรงนี้ก็ยังอยู่
ครับสระบัวยังอยู่อยู่เป็นสระโบราณนะสระคู่อยู่กับวัดไม่ได้กบ
อืม
อ่าเป็นสระเก่าแก่แล้วก็ปลูกบัวก็เรียกว่าวัดสระบัวแต่ไม่ทราบว่าตอนหลังเนี่ย ประวัติไม่มีว่าใครเป็นคนเปลี่ยนเป็นวัดดอกบัว
อืม
อ่าก็คงเปลี่ยนมานานแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อวัดดอกบัวไปนานแล้ว นะคราวนี้ก็เลยเหลืออยู่วัด วัดหนึ่งที่เหลือล้างไปสองวัด นะนี่เป็นวัดเกือบล้างแล้วได้หลวงพ่อสร้อยมาฟื้นฟูนะนี่ก็เป็นหลวงพ่อสร้อย เข้ามาบูรณะมาสร้างโบสถ์อะไรให้นะเป็นโบสถ์
หรือหลวงพ่อก็ก็ดูแลต่อบูรณะต่อ
อ่าผมมาเป็นเจ้าวาดใหม่ก็ดูแลทำนุบำรุงแล้วก็บำรุงรักษาให้ นะแล้วก็จะมีภายใน เราจะเห็นมีพระอยู่ห้าองค์ ก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจริงๆแล้วปัญจวัคคีย์เนี่ยต้องอยู่กับพระพุทธชินราชในวิหาร
อืม
อ่าเป็นเนื้อทองเหลืองสร้างชุดเดียวกันแต่ในวิหารนั้นเล็กเกินไป นะ
ที่อยู่นี่ฝั่งนี้สองฮะ
อ่าฝั่งนี้สองฝั่งนี้สามนะจริงๆแล้วก็คือ
ฝั่งนู้นสามอ๋อ
พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
อืม
สร้างคู่กับพระพุทธชินราชทองเหลืองในวิหาร
อืม
อ่าหลายคนมาก็ถามทำไมมีห้าองค์ห้าองค์หมายว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
อืม
อันนี้ก็หลวงพ่อสร้อยท่านสร้างไว้
อ๋อครับ
แล้วก็จะมียักษ์อีกสองตน ดูแลตาม ความเชื่อนะยักษ์สองตนดูแลพระพุทธชินราช นะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ติดกับองค์พระนะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะมีอยู่สององค์ซึ่ง
อืม
ก็เป็นเนื้อสำริดเหมือนกัน อ่าข้างข้างในวิหารก็จะมีเหมือนกันสองชุด อ่าก็จะมียักษ์สองตนเหมือนกันในใน ในวิหารนะครับแล้วก็มีพระพุทธอ่าพระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแต่ว่าองค์นี้ไม่มีไม่มีจริงๆแล้วท่านไม่ได้ยังยังไม่ได้สรรสร้างท่านมรณภาพเสียก่อน
อืม
อ่าก็เลยไม่ก็เลยขาดไปสำหรับชุดที่เป็นเนื้อสำริด อ่าสังเกตเวลาสร้างท่านจะสร้างเนื้อชุดเดียวกันนะอย่างอันนี้เป็นเนื้อสำริดด้านหลังเนี่ยเขาก็จะชุดเดียวกัน
ตอนนี้หลวงพ่อกำลังเริ่มสวยงามนะครับ
อ่านี่เริ่มอันนี้เราเราเราทำการ
<laughs> ปัดทอง
ปัดทอง
ครับ
นะปัดทองเพื่อ บูรณะ องค์เก่าซึ่งซึ่งมีความชำรุดทรุดโทรมเสียหายตามกาลเวลานะตามกาลเวลาก็ได้โยมคณะนี้
คนร่วมทาง <laughs> คนร่วมทาง
คนร่วมทางมาทำการให้นะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง นะมาลงมือทำมาสองวันแล้ว แล้ววันนี้ก็เริ่มปัดให้ เงาขึ้น นะอาจจะชั้นแรกก่อนใช่ไหม
ครับผม
อ่าชั้นแรกก่อน
เดี๋ยวต้องซ้ำให้จนขึ้นเงาครับ
อ่า พระเนตรพระเนตรพระเนตรก็จะท่านก็จะมองต่ำลงนะมองต่ำลง เป็นเป็นสัญลักษณ์ของการสำรวม
อืม
ถ้าเราไปเห็นพระพุทธรูปพระพุทธรูปจะไม่มองแนวตรง ทุกองค์จะมองต่ำลง เพราะตามตามประวัติแล้วท่านก็จะต้องมองทั่วไม่เกินสองเมตรนะไม่เกิน
ไม่เกินฝาบาทนะฮะ
เดินเดินไปแล้วก็ก็จะเห็นอยู่นะก็ยังมีความงดงามนี่ก็เห็นจะเห็นมองเห็นแล้วว่าพอคืนสภาพเดิมมันจะสวยงามมากนะตอนนี้ก็คือเริ่มคืนสภาพเดิม
เกินฝาบาท เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับอื
อ่า
ม นี่ที่ว่าเป็นอุณาโลมใช่ไหมครับ
อ่าใช่เป็น พระเกตุมาลาคือคือเกตุมาลาคือยอดบนเรียกว่าเกตุมาลา
พระเกศมาลา
อ่าเล็กๆเรียกว่า เม็ดพระศกอ่าแล้วก็พระกัน พระเนตร อ่าพระพระโอษฐ์พระนาสิกอ่า อ่าอ่าพระชานุเข่า นี่ก็จะมีชื่อ ของของ
ตามราชาศัพท์
ใช่เป็นศัพท์ที่ใช้ในการเรียกเรียก
ค่ะ
พระพาหาพระพาหาแขน
ใช้ต้องต้องบัตรเอาแบบว่าไม่ไม่เติมเลย
อ่า
ถ้าเติมแล้วหลุด
อันนี้ก็เป็นด้านหลังพระปฤษฎางค์จะเรียกว่าด้านหลัง ราชาศัพท์ของพระ สังเกตดูอยู่แม้กระทั่งตรงพระกันก็จะเป็นตุ่มเล็กๆขึ้นมาอ่าซึ่งทั่วไปไม่มี
อ๋อ
เราเราทำแล้วเราจะเห็นชัดขึ้น ซึ่งมีความแตกต่างจากพระที่อื่นหลายๆอย่างนะนี่เป็นความ ฝีมือทางการช่างหรือว่าผู้ที่ให้สร้างนั้นออกแบบเฉพาะ
คือถ้าใครอยากจะดูจะดูพระโบราณจริงๆให้มาที่วัดที่วัดดอกบัวได้
ของอานี่คือของเดิมใช่ใช่ใช่เป็นของเดิมของอายุ
ของแท้
ร้อยกว่าปีนะร้อยกว่าซึ่งเราไม่ทราบว่าเท่าไหร่ก็คือเกือบเกือบเท่ากับอายุวัด นะอย่างน้อยก็เกือบเกือบเท่านะหลังจากสร้างโบสถ์มาก็นับจากอายุโบสถ์มาได้นะ ก็ร้อยเจ็ดสิบนะ
อาจจะอยู่ก่อนก็ได้ใช่ไหม
เอ่อน่าจะสร้างในโบสถ์นะครับน่าจะสร้างน่าจะสร้างตอนที่เราสร้างโบสถ์แล้วก็สร้างพระแทน
<laughs> อืม
อ่า นี่คือ
งั้น
ครับผม
นมัสการหลวงพ่อเดี๋ยวเสร็จแล้วมาอีกรอบหนึ่ง
จำไม่ได้แล้ว เอารอบแรกเลยนะรอบสองปุ๊บเลย อย่างอย่างหนึ่งก็คือ หน้าบันหน้าบันนี่สวยมากหน้าบันเป็นของน่าจะรัชกาลที่สามนะครับเอาไว้มีไม่ครับไม่ต้อง
อ๋อ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าถ้ามีโอกาสไปถ่ายหน้าบัน
อ๋อได้ครับ
หน้าบันช้างเอราวัณ น่าจะของรัชกาลที่สาม